คำเตือน คลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูด้วยแต่เยี่ยมมากเลยนะ
กราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่องของนายพีด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Lucky Neko นะจ๊ะหรือแมวนำโชคนั่นเองวันนี้พกมาที่450ครับ จะกดที่ไม้ละ30 ก่อนแล้วกันนะเปิดเทอร์โบแล้วไปครับ ลงมา เปิดมาดอกแรกที่ 112.5 โอ้โหไม่ไหลครับนั้นและไปต่อลงมาอีกทีหนึ่งเปิดมาดอกนี้ที่69ไหลต่อไปที่3เบาจัด scatter ขาดตัวเดียว โอ้โหยังไม่มาครับนะไหลต่อไปอีก9และยังไงดอกนี้ scatter จะมาไหม โอ้โหสวยงาม สวยงามจัดจ้าได้มา81พร้อมกัน scatter 5ตัวหมุนฟรี12ครั้งนี้ไม้30ครับเริ่มเลย โอ้โหและเปิดมาดอกแรกคูณ4ไปที่72ครับนะโอ้ยเสียดายไม่ไหลครับและ11ครั้งเปิดมาดอกแรกคูณ6ไปที่135ไม่ไหลอีกและ10ครั้ง9ครั้ง เปิดมาคูณ8ไปที่36เฮ้ยวันนี้ทรงดีเว้ย และ8ครั้ง7ครั้งแล้ว เปิดมาที่72โอ้โหไม่ไหลอีกและ6ครั้ง โอ้ยได้ตัวคูณเพิ่มและ5ครั้งแล้ว4ครั้งแล้ว เปิดมาตรงนี้คูณ12ไปที่144โอ้โหไม่ไหลเหมือนเดิมและ3ครั้งสุดท้าย โอ้ยได้ตัวคูณอีกและ2ครั้งสุดท้าย เปิดมาตรงนี้คูณ18ไปที่540ครับ สวยงามไหลแล้ว81และมาต่อครับผมนะอีก432และไหลต่อไปอีกทีหนึ่งคูณ20ไปที่180โอ้โหหมดแล้วครับ และดอกนี้มาแล้ว1,233รางวัลเมกาและครั้งสุดท้าย โอ้ยครั้งสุดท้ายไม่มาครับนะไม่เป็นไรครับ scatter รอบแรกถือว่าใช้ได้นะได้มา 1,692 รับรางวัลครับ แลกขยับเพิ่มไปที่ไม้100เลยแล้วกันแล้วลงมา เปิดมาดอกแรกที่110โอ้โหไม่ไหลอีกแล้วและลงมาอีกทีหนึ่ง สวยงามโอ้โหกดไม่กี่ที scatter มาอีกแล้วครับนะและ4ต้นฟรี10ครั้งที่ไม้100เริ่ม และเปิดมาดอกแรกที่คูณ4 20ไหลต่อไปอีก160ครับโอ้โหหมดได้มา180และ9ครั้งไม่มาได้ตัวคูณเพิ่มกันเป็นคูณ6และ8ครั้ง มาแล้วคูณ8ไปที่1,200ถ้วนและไม่ไหลครับได้ตัวคูณเพิ่มกันเป็นคูณ10แล้วนะ และ7ครั้ง ไม่มา6ครั้งลงมา เปิดมาคูณ14ไปที่560ไม่ไหลเหมือนเดิมได้ตัวคูณเพิ่มอีกกลายเป็นคูณ16แล้วนะครับนะตอนนี้และ5ครั้ง เปิดมาคูณ18ไปที่180โอ้โหไม่ไหลอีกและ4ครั้ง เปิดมาดอกนี้ครับ1,080ไหลแล้วคูณ20ไปที่1,800ถ้วนและมาต่อครับนะอีก600และไหลต่อไปอีกทีหนึ่ง400โอ้โหหมดแล้ว และดอกนี้ซูเปอร์เอ้ยไม่ใช่ซูเปอร์รางวัล mega มาอีกแล้วครับนะ 3,880 และ3ครั้งสุดท้าย เปิดมาเบาๆที่110สวยงามไหลต่อไปอีก 2,200 และมาต่ออีกนะครับนะ220โอ้โหมาต่ออีกทีหนึ่ง 3,300 และหมด โอ้โห super mega มาแล้วโอ้ยนึกว่าจะไม่มาแต่มา 5,830 รางวัล super mega ครับและ2ครั้งสุดท้าย เปิดมาดอกนี้ที่720สวยงามไหลต่อไปอีก360และมาต่ออีกนะครับนะ 2,400 และหมดครับ โอ้โหและดอกนี้ครับรางวัลก็โต 3,480 เฮ้ยจังหวะจะมาเรื่อยๆเลยนะครับนะและครั้งสุดท้ายเปิดมาโอ้โห 3,120 และไม่ไหลครับนะ โอ้โหสวยงามจัด ก็โต2ครั้งติดเลยทีเดียวได้มา 3,120 ปิดท้ายครับ และ scatter รอบนี้ผมนะสวยงามจัดครับได้มา 18,430 รับรางวัล และไปต่ออีกนิดนึงแล้วกันเปิดมาดอกแรกครับนะคูณ4ไปครับ360โอ้โหเรียบร้อยเข้า scatter ไปอีกหนึ่งทีครับมาแบบต่อเนื่องและ4ตัวฟรี10ครั้ง เปิดมาดอกแรกครับนะคูณ4ไปที่60โอ้โหไม่ไหลและ9ครั้ง ไม่มา8ครั้ง ไม่มาอีกและ7ครั้ง6ครั้งแล้ว โอ้โหไม่มาเลยวะและ5ครั้ง เปิดมาที่320ไม่ไหลและ4ครั้ง เปิดมาที่ 1,280 ไหลต่อไปจ้า160โอ้โหหมดอีกแล้วครับนะได้มาอีก 1,440 ครับและ3ครั้งสุดท้าย โอ้โหตัวคูณเพิ่งจะมาและ2ครั้งสุดท้าย โอ้โหตัวคูณมาอีกและครั้งสุดท้ายแล้ว เปิดมาที่420ไม่ไหล โอ้โห scatter รอบนี้นี่เหมือนมาแถมนะได้ไปอีก 2,240 ครับรับรางวัลแล้วพอแล้วดีกว่าจากทุนเติมแรกมา450ครับนะได้มาเกือบ 23,000 เลยค่ะไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเองใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเป็นกำลังใจให้ในพีด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดติดตามช่องสำรองหมายเลข2และหมายเลข3กันด้วยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วที่คอมเมนต์ครับใครอยากเล่นตามก็ไปที่เดียวกันได้เลยนะทิ้งลิงก์ไว้แล้วเหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ในพีขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า